ดูบรรยากาศนะคะ หมอกยามเช้านะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่อ้อยมาทำบุญอีกวัดหนึ่งนะคะ เป็นวัดพระลูกชายนะคะ ฝนตกตลอดทาง ฝนโปรยตลอดทางเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ดูถนนที่ไปนะคะ ก็จะโค้งๆนิดนึง นี่นะคะ ตอนนี้วันนี้เรามีตากล้องคนพิเศษมาถือกล้องให้แม่อ้อยค่ะ วันนี้ไม่ต้องถ่ายเอง ทิวหมอกด้านหน้านะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ สวยจริงๆค่ะ ดูภูเขานะคะ ทิวหมอกสวยมาก ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะคะ ที่จังหวัดเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าโค้งค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าโค้ง
ตากล้องเมื่อยแล้ว
แต่กล้องเมื่อยละ เพราะว่า เพราะว่าเจอโค้ง
ตากล้องเวียนหัวแล้ว
อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ตอนนี้ตากล้องเวียนหัวแล้วค่ะ ดูนะคะ เข้าโค้งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถืออีกนิดนึงถืออีกนิดนึง ข้างหน้าวิวจะสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ตอนนี้โค้งมากเลย เดี๋ยวตากล้องอดทนก่อนนะตากล้องอ่ะ โอ้ยสวยมากเลยสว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 ย บรรยากาศชิลมาก
ทะเลหมอก
อืม สวยมาก เดี๋ยวตากล้องทนอีกนิดนึงนะ ข้างข้างหน้าเนี่ยจะวิวสวยมาก ดูวิวข้างหน้านะคะ สวยจริงๆค่ะ ให้เห็นถนนนิดนึงค่ะตากล้อง นี่นะคะ โอ้โหสวยสวยสวย
เดี๋ยวจะหาเงินเดือนดิ
สวยงามมากเลยค่ะ
สวย
เนี่ย จังหวัดเลยนะคะ เป็นทะเลแห่งภูเขาสุดหนาวในสยามนะคะ สวยงาม บรรยากาศชิลมากเลยค่ะ ดูข้างหน้านะคะ สวยสวย ทะเลหมอกค่ะ โอ้ยสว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 ยมาก วันนี้ไม่วันนี้แม่อ้อยมีตากล้องพิเศษนะคะ ถือกล้องให้วันนี้แม่อ้อยไม่ต้องถ่ายเองเพราะแม่อ้อยเป็นโชเฟอร์ค่ะ วันนี้เรามาทำบุญกันวัด อีกวัดหนึ่งนะคะ เป็นวัดพระลูกชายพี่เป็นวัดพระลูกชายแม่อ้อยเองค่ะ สวยมากเลย ชื่อวัดกกอกนะคะ อยู่อำเภอวังสะพุงนะคะ จังหวัดเลย โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงทางเข้าวัดแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเขาเยอะนิดนึงค่ะ ทางลาดชันมากค่ะ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ เอ๊ะถ่ายป้ายวัดหน่อยเลย นี่นะคะ เจอป้ายวัดแล้ว จะเจอทางลงแล้วค่ะ ทางลาดชันมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดูทางเข้าวัดตรงนี้นะคะ สวยค่ะ จะอยู่ในหุบเขาเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศแบบสุดยอดจริงๆค่ะ
ไป
สวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
ต้นไม้อะไรก็ดี
ฝนโปรย ฝนตกโปรยตลอดทางเลยค่ะ บรรยากาศเขียวชอุ่มสองข้างทางเลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ ขอพักก่อน ตากล้องปวดแขนแล้ว
พี่อ้อยงา อ้อยงามแล้ว
โอเคนะคะ ให้ตากล้องพักแป๊บนึงค่ะ ที่จะไปวัดพระลูกชายนะคะ แม่อ้อยขอแวะทำบุญวัดนี้ก่อนค่ะ วัดสิริปุญญารามนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยทำอาหารมาสองชุดค่ะวันนี้ เดี๋ยวแวะทำบุญที่วัดนี้ก่อนค่ะ อุ้ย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 ลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่ ไปยัง นี่นะคะ อาหารที่แม่อ้อยเตรียมมาทำบุญค่ะ นี่นะคะ มีน้องเขาเตรียมมาใส่บาตรด้วยค่ะ ถึงแล้วนะคะ ป้ายทางเข้าวัดปริตะวันบรรพตนะคะ นี่ค่ะ วัดปริตะบรรพตหรือว่าวัดกกอกนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วเข้าเขตวัดแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อนะคะ นี่นะคะ พี่เขากำลังหั่นหมูย่างนะคะ อีกหนึ่งเมนูที่นำมาทำบุญในวันนี้นะคะ พี่จี๊ดเงยหน้าขึ้นมาหน่อย อันนี้โฉมหน้าคนทำค่ะ เมนูนี้อร่อยมากเลยนะคะ หมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว สูตรเด็ด <laughs> สูตรเด็ดไหมคะ
เด็ดมาก
สูตรเด็ดมาก นี่นะคะ ดูดูดูพี่จี๊ดเอามือออก นี่ ดูนะคะ นะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อย นี่นะคะ เป็นศาลาทานบารมีนะคะ เป็นศาลาฉันค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศที่ศาลานะคะ นี่คุณตากำลังขนน้ำค่ะ นี่นะคะ อาหารสำหรับที่จะทำถวายพระนะคะ วันนี้นะคะ อาหารเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เป็นเป็นวันพระนะคะ อาหารก็จะเยอะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของพระลูกชายนะคะ ถ่ายให้หมดเลยส้ม อ่ะ ส้มพอละ ส้มถ่ายรูปนิ่งให้พี่อ้อยหน่อย
ผักใส่นะคะ หมดเลยเหรอคะ
นี่นะคะ วันนี้เราจะกินอาหารก้นบาตรกันค่ะ นี่นะคะ สาวๆสายบุญ นี่ค่ะ อาหารก้นบาตรนะคะ อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ มีโอกาสได้ร่วมบุญใหญ่นะคะ ฐานพระนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ค่ะ หลังจากที่เรากินข้าวก้นบาตรเสร็จนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศรอบวัดค่ะ หลังจากที่กินกาแฟแล้วดูนะคะ
สวยงามสวยงาม
สวยงามที่สัปปายะมากเลยค่ะ ที่ปฏิบัติของครูบาอาจารย์นะคะ ร่มเย็นสัปปายะ ดูน้ำนะคะ ดูน้ำตกแต่ว่าฝนมันตกหนักนะก็ฝนนิดนึงนะคะ โอเค แค่นี้นะคะ และร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ วันนี้บุญเต็มๆค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี